มาขึ้นไป
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง แจ่วเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ย ดำๆซะดอกแจ่วกันเลย แจ่วเห็ดเฟือง กินผู้เดียวพี่น้องบ่มีไผกินนำมื้อนี้ มาไหม ตรงดีบ่กินวะ
มันนี่ก็บ่ยาก
ขึ้นมา
เขากินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
กินแต่เช้าละ
อืมเขากินแต่เช้า ออกมาหน้าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ มาให้มาหน้า คันบ่มาหน้าบ่ฮู้ว่าสิไปไสเนาะพี่น้อง อยู่บ้านกัน
จำ
บ่คืออยู่นาพี่น้องบรรยากาศดีอยู่นาเนาะ
จำไม่ใช่
กล้องแบบแจ้งเนาะพี่น้อง บ่เห็นแนวกินนำเนาะพี่น้องบาง เดี๋ยวเห็ดเฟืองพี่น้อง
พอได้นี้ก็ขัวของมันก็เลย เหงาคนแล้ว
หมดแรงงั้นอ่ะ
เฮ็ดหวาน
มื้อนี้แดดเด้อพี่น้องฝนบ่ตกมื้อนี้
ไปวางที่ทาง
เมื่อวานนี่ฝนตกลิ้นเนาะเบิดมื้อแล้ว บรรยากาศมื้อนี้นี่แดด
ความก็ โอ้
เจียวเห็ดเฟืองก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย สาวเพิ่นแจ่วให้พี่น้อง มันกินข้าวแต่เช้าแล้วบัดนั้น หากนมาพี่น้อง
บ่เห็นความมั่งเนาะ
อืม
เห็ดเฟืองกันในนี่แหละพี่น้องในหัวเทียงนี่แหละ พอได้กินอยู่ แต่ว่าบ่หลายก็พอได้กินพอได้แจ่วเนาะ
เหมาะกันแล้วเอง อร่อย อร่อยถึงใจ
พี่น้อง
ได้เหมาะคักเอ้ยจัง
จับเกินพี่น้องมึง
น่ะนี่น่ะ
มันตุกกระลากนี้
กินผู้เดียวก็แซ่บเนาะพี่น้อง ตอนอยากนี่ผู้เดียวก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
เป็นประกาศแล้วก็ไป
น้องตรงนี้ก็บ่กินน้ำพี่น้อง เพิ่นว่ากินแล้ว มีใครกินน้ำจักคนเลย อืมฮึ
เขียวนะ
อืม
ตัวนี้แหละจำที่ห่าวเข้ามา มันอ่อนโพด มันหวาน ใส่หึง แช่ขนมหึงเล่นเถอะ แช่ขนมหึงโพด ที่ใหม่
หืม
อืม
อ่ะพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สิประมาณนั้น แปดเก้าโมงแล้วพี่น้องนะ กินข้าวสวยมั้ย กินแต่เช้าแล้วมันอยากไว้เนาะพี่น้อง กินตอนสายๆแค่นี้
มันแท้เนาะ
คำเข่าบ่าวนันพี่น้อง <coughs> คำใหญ่พี่น้องเอ้ย
ส่งขากัน ส่งขาลูกฟัง นี่คือส่งขา
แหลกบ่
เก็บ
เก็บเอามันเจ็บ ส่งพ่อจงขาดมั้ย
สาวกำลังคั่วข้าวเหม้าพี่น้อง
ได้
สาวกำลัง
พี่น้องพวกเขาเมา
สาวกำลังคั่วข้าวเหม้าพี่น้อง คั่วข้าวเหม้าพี่น้องเอ้ย วันนั้นก็กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ยาวบ่เห็นตัวนี้
คั่วจะว่ามันห่าวบ่นี่
อืม
เออ
ขัวจนมันสะเด็ดน้ำ
ใส่น้ำลายไปไหน
แช่นี่คู่นะเถอะ
เด้พี่น้องแช่ไว้เนาะแบบนี้
แช่เข้าไว้
แล้วก็ลงไปคั่วเนาะ ให้มันห่าวพี่น้องเอ้ย
จังเป้ผักเป็นเบ็ดมันบ่มุน
เบิ่งเนาะ ข้าวเหม้านะ
ไม่ได้ด้วย บ่ได้ตัวขัวแล้ว
ตำแล้วค่ะส่ง
สบายดีแม่
สวัสดีป้าลุง
แนม
บังนะ
สบายดีป่าลุง
เบิ่งเนาะข้าวเหม้านะเป้อยู่บ่ ที่ตัวเฮ็ดบ่ได้เอานี่คือยังบ่ทันได้ตำ เตียวบ่
ตีใส่ขาส่ง
เหรอ อืม นุ่มเนาะแซ่บ เป้เด้อ
ตีน้อยเห็นก็ได้ตีเทื่อละถ้วย
อืมนุ่มเลยนะ
ตำ
เก็บโอกาส
แข็ง
เกี่ยวกันไหม
ตำ มันแค่ห่าวได้นี่มันนุ่มมันร้อนตลอดตี ตี
ข้าวเหม้าพี่น้อง สาวกำลังคั่วพี่น้องเอ้ย
เอาจนเป็นตะลุ่ม
อืม
มากระสอบมันก็แม่น
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <coughs> ข้าวหน้าสาวมันก็เรืองแล้วได้พี่น้องทางภายนี่นะ ทางนั้นก็เรืองเนาะ
เฮมกับพวกเกี่ยวแล้วเฮม
จักใส่แนวเข่ายังคือได้เกี่ยวไว้เนาะ
เขาพันขาว เขาพันแดง เขาพัน
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ พี่น้อง
พอไว้จักเนาะวัดเนาะขัวข้าวเม่า
จักอยู่ดอก ฮู้ไปสิบ่ฮู้
ขัวข้าวเม่าว่าได้
ฮู้เขาเมาไผก็ฮู้หั่นแหละเขาเมา ภาคกลางเพิ่นก็ยังฮู้
ผู้เขาเมาเขาซื้อกิน
เขาเมาภาคกลางเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอก
เขาไปอีก เนาะ
มันบ่ได้ง่ายดอกพี่น้องเพื่อมันสิแห้งเนาะไผก็ยังบ่แห้งพี่น้องเอ้ย
ลูกกินมันเลือกยังเอาแค่กำมือมันเลือกแล้วมันจอบกินแล้ว เลือดนี้กินกินเลือด
ขั่วข้าวเมาพี่น้องเอ้ย ขั่วใส่กระซ้ำกะละมังไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่กะละมัง บ้านเขาเอิ้นกระซ้ำพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนาเขา
อืมปวดอยู่ให้อยู่นะ หาถ้วยปาดครบแล้วก็
ทั้งอัน ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นอัน กะละมังเนาะพี่น้อง
หามาง่ายๆไม่ครบ จะบ่ได้ขึ้นเลยลง อืม ที่ครบงานเอง จะครบตามขมเหลา
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวมากิน
เกี่ยวตามที่ไปเกี่ยว สบายนักหัวไปปาด
เก็ตเบิ่งแล้วพี่โตข้าวเมาเนาะเบิ่งขอลองชิมมั้งนี่ น่ะพี่น้อง อืมเขียวงามเลย โอ้ยกล่องมัว
ยาไปหาหน่อไม้
ที่ไปหาหน่อไม้บ่เดี๋ยวนี้นะ
ไว้
อืม
อืม
คือยังพอจะไปอยู่
เอากินข้าวเมา
นี่
ไป ไป
ไปหาหน่อไม้มาแกง
กินข้าวเมาเบิดก่อน
เอา
กินข้าวเมาก่อนนะ
เป็นลูกส่งญาติจักมันบ่เห็น
ปิงลายแถวนี้เนาะ ปิงจับกันเมื่อกันนะ
ใช่
ย่าน
ปิงจับมือนะ
บ่นุ่ง
จะว่าเลือดออกจะหู้
สินุ่งสิ้นเอา
ปิงเด้ตัวง่ายเนาะ
เออกินนั่น
ห่วยแถวบ้านนี่ปิงลายเลยพี่น้อง
มันนุ่งสิ้นมันบ่เข้าเว้ยแม่มันเห็นจับละ
ห่วยแถวบ้านนี่ปิงลาย
จับมันก็เห็นสิ้น
ใช่ปะ
คันส่งเลยจับจนมันกินอิ่มแต่ย่านมันนี่อยู่
หอมปากหอมคอเด้
มันขันลายขมองยังไม่ตำเลย ตีใส่ส่งใส่นั่นใส่
ใหม่เลยพี่น้องใหม่แลบๆแล้ว เกี่ยวเอาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
โอเค มันเปิดป้ากันนั่น
ไผ่แห้งไรก็บ่ได้เนาะ มันไหม้เขา
ให้หนึ่ง
ไผ่ลุกไรก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ้ลได้ตรงนี้พูดไปเบิ้ลได้
ข้างนอกเลย
ยามัน
ข้างในก็เลยอุ่นแล้ว
กินนะ
กินเลยหมดตำไปกิน
วิธีขั่วข้าวเหมาก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวเหมาทั้งอัน
แม่จะ
บ้านนอกบ้านนาเขา
ไปไปนี่
หลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็
เดี๋ยวก็ได้ไป
อาจสิเฮ็ดแตกต่างกัน เนาะพี่น้อง มันก็บ่คือกันเนาะ
คนแบบสีเจ้าแบบตำเลย
เดี๋ยวแล้วก็ได้
บ่ได้ติสีเอา
ตำใส่โคกเลย
ไปไอ้
บางคนก็ตำคือกันตำใส่นั่นเด้ ใส่ใดใส่นั่นมีใดมีเครื่องจักรนะ ก็ง่ายไปนั่นก็ แต่ว่า เครื่องมือบุครบพี่น้องเอ้ยก็เลย ตำใส่ครกเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกด สั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของอัน บ่าวนันเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย